สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบลิฟต์กรรไกรแบบฝังพื้นรุ่น L X J สามจุดห้า T ที่ร้านสุพรยางยนต์เป็นศูนย์บริการรถยนต์ที่ติดถนนเพชรเกษมนะคะตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมหากท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะมาใช้บริการกันได้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาให้พี่ช่างนะคะ ช่วยแนะนำวิธีการใช้งาน แล้วก็การดูแลรักษาเบื้องต้นกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้าลิฟต์กรรไกรฝังพื้นนะครับ สามจุดห้า ตันนะครับ วิธีการใช้งานปุ่มก็จะมีปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อก อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์
ค่ะ
power นะครับ เปิดปิดนี่ครับ ก็ตอนนี้ผม ก็ได้เอาลิฟต์ขึ้นมาแล้ว ก็จะมีจุดวางของเขานะครับ เราก็วางตามจุด mark ที่เขาไว้
ก็คือจุดยกนะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ ก็มีลูกยางแถมไปให้กับตัวลิฟต์นะคะลูกค้า
ใช่ครับ ก็สะพานตัวนี้ก็จะกว้างอยู่ ห้าสิบห้า แล้วก็ยาวเมตรหกสิบนะครับนะครับ ขึ้นสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ก็ออกประมาณ ยี่สิบ เซนได้นะครับ ถ้าเป็นพวกรถยุโรปนะครับ มันสามารถดึงตัวนี้ออกมายืดออกมาได้ เพราะว่าถ้าเป็นรถยุโรปอ่ะ
ค่ะ
ก็จะมีจุดรับของเขาโดยตรง พวกเบนซ์พวก
ค่ะ
บี เอ็ม พวกอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะมีจุดยกของเขา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมก็จะกดขึ้นให้ดูนะครับ
ก็คือที่ปุ่มนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าปุ่มไหนขึ้นปุ่มไหนลงนะคะ แล้วก็มีปุ่มนั่งล็อกนะคะ นะคะ
อันนี้ก็ขึ้นตามระยะที่เราจะทำงานเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเอาสูงขนาดไหนนะครับ
ก็คือสามารถใช้ service ต่างๆได้นะคะ maintenance ต่างๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยาง เปลี่ยนล้อนะคะหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
พาถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่นะครับ ก็อันนี้จะขึ้นสูงสุดนะครับ
ค่ะ
เพื่อทำงานใต้ท้อง แล้วก็จะมี limit ตัดความสูงนะครับ คือเราขึ้นเกินก็จะมี limit ตัดให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ขึ้นเขาขอให้นั่งล็อกทุกครั้งนะครับ เพื่อ safety เรื่องของช่างและก็กระบอกซีลนะครับ
ค่ะ
คือจะมีล็อกฟันล็อกทั้งหมดที่เราทำงานเราระดับเราทำงานแค่ไหนเราก็ขอให้นั่งล็อกทุกครั้งจะ safety พวกเรื่องซีลปัญหาที่เจอก็คือที่ว่าทำไมซีลถึงรั่วบ่อยนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดจากสาเหตุที่ว่าช่างขึ้นแค่นิดเดียว แล้วก็ไม่นั่งล็อก เพราะว่าคิดว่าแค่เปลี่ยนยางแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่เป็นสิบสิบคันก็มีผลนะครับ
อ๋อ ค่ะ ช่างสามารถทำงานได้สะดวกสบายนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานคร่าวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะพี่ช่าง
วิธีการดูแลรักษานะครับ ก็ด้านเนี้ย ระบบนี้จะเป็นระบบ super lean นะครับเราก็ทาจาระบี อย่างนั้นพลาสติกกับเหล็กนะเสียดสีกันมันก็อายุการใช้งานก็จะน้อยลงเราก็ต้องทาจาระบีทั้งหมดนะครับข้างบนและข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็คือทาลองเนี้ยเดี๋ยวมันจะนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เราใช้งานบ่อยก็ทาบ่อยๆก็ได้ครับ มันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน ก็เป็นพวกนี้ก็ใช้สเปรย์จาระบีหรือโซเน็กก็ได้ครับ ตามข้อต่อพวกนี้ครับพวกข้อต่อพวกนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นน้ำมันก็ถ้าขึ้นทุกวันก็หนึ่งปีถ่ายล้างระบบรอบหนึ่ง
ค่ะ
ถ่ายทุกๆหนึ่งปี ถ้าขึ้นถ้ารถเยอะรถเราเข้าเยอะทุกวันก็หกเดือนถ่ายทีเปลี่ยนระบบ เพื่อจะ safety เรื่องซีลเรื่องอะไรเนี่ยครับ
อืม
เพราะน้ำมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะ มีค่าน้ำมันของเขา
ได้ต้องเปลี่ยนตรงไหนคะเนี่ยค่ะ
ค่าความหนืด นี่นะครับถ่ายรูนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เติมอันนี้นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ถ่ายรูนี้แต่ตอนถ่ายอ่ะก็คือเราถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถอดคลายสาย Hydraulic แล้วก็ถอดน็อตสี่ตัวออกมา แล้วก็ถึงยกถังขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ่าย แล้วก็เติมไปถังหนึ่งสิบแปดลิตรครับ
อืม ค่ะ อ่า น้ำมัน Hydraulic นี้ใช้เป็นเบอร์อะไรบ้างคะ
เบอร์หกแปดครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่
อ๋อ
สะดวก เราจะไม่จำกัดว่าลูกค้าจะใช้ยี่ห้ออะไร แต่ขอให้เป็นเบอร์หกแปดนะครับ
โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมคะวิธี
ใช่ครับข้อควรระวังมากๆก็คือ อย่างที่ผมบอกก็คือให้นั่งล็อกทุกครั้งนะครับ มันจะ safety เรื่องซีลเรื่องของช่างได้หมด
ค่ะ มีประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ช่าง
ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ครับ พอตอนกดลงเนี่ยลิฟต์มันจะขึ้นไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็มันจะถีบสลักล็อกให้เด้งขึ้นนะนี่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมลิฟต์ถึงเลื่อนขึ้น ก็คือลิฟต์มันจะดันขึ้นไปก่อน แล้วก็จะใช้ลมเพื่อถีบสลักล็อกแล้วก็ถึงจะลงนะครับ เราก็จะกดปุ่ม down ลงเนี่ยก็คือให้ตลอดเลยจนลงสุดนะครับ ก็ลูกค้าก็ขอลงช้าประมาณนี้
ค่ะ
ก็จะลงเร็วกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ลูกค้าขอประมาณนี้
นะคะลิฟต์ตัวนี้นะคะ ก็มีสองสีให้ได้เลือกใช้นะคะ มีทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ มีระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ค่ะ สามารถเลือกใช้ได้ตามหน้างานได้เลยนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวให้พี่ช่างนำรถลงมาแล้วก็ขยับรถออกให้นะคะ จะได้เห็นตัวสินค้าชัดๆนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของสินค้าก็จะประมาณนี้
นี่นะครับ หน้าตาของลิฟต์ตัวเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้อย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้นะครับ ที่ว่าดึงออกได้นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ถ้าเป็นพวกรถยุโรปอ่ะเราก็ออกมาลองนี้ได้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ตัวลิฟต์นะคะ ก็สะพานนะคะ จะกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความยาวของสะพานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งเมตรหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ยกได้สูงสุด หนึ่งเมตรเก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ รับน้ำหนักได้สูงสุดนะคะ สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเลยค่ะ หรือ สามจุดห้า ตันนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด Joyachi ได้เลยนะคะ มีพี่ๆเซลล์ของเราพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดที่ซื้อสินค้ากับทางเราไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะใช้งานไม่เป็นทางเรานะคะ ก็มีทีมช่างนะคะ พร้อมเข้าไปส่งมอบสินค้าติดตั้งสอนวิธีการใช้งาน แล้วก็การดูแลรักษาให้คุณลูกค้าโดยละเอียดนะคะ แล้วก็สินค้าของทางเรานะคะ มีรับประกันทุกชิ้นนะคะ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ หากคุณลูกค้าซื้อสินค้าของทางเราไป แล้วเกิดเจอปัญหานะคะ ทางเราก็มีบริการหลังการขายคอยดูแลให้คำปรึกษาคุณลูกค้าอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆของทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ